กติกานะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงกะละมังนี่ เย็นชื่นใจ
น้ำอัดลมเลยนะ
ค่ะลงกะมังเลย
แล้วยังไง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
เทกลับหลัง
เทกลับหลังไปเรื่อยๆและดูที่คนสุดท้ายเหลือเท่าไหร่กินเท่านั้น
ใครเป็นคนสุดท้าย
อ้าว น้องไก่คนสุดท้าย
เอาอะไรงี้คนแรกก็รอดอ่ะดิก็จะมีเปียกแค่เปียกหลังอ่ะถ้า
ก็ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยสลับกันไหมล่ะพอพอพอหนูเทเสร็จปั๊บแล้วพี่ก็ไปนั่งนี้เทใส่หนูอีก
ก็แม่ <laughs> ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้
อ่าถ้างั้นเทน้ำเลย
เทน้ำลง
ครับ
ใส่เลยนะคะ
ครับ
แล้วมันก็เหนียวนะน้ำหนักทีเนี้ย
หู ก็แล้วแต่นะเราก็ไม่รู้นะหูดูดูจากฟอง
ถ้าเหลือประมาณนั้นก็ไก่ก็ต้องกินให้หมดเลยใช่ไหม
ถ้าเหลือกำมังใหญ่ไก่ก็ต้องกินให้หมดกำมังใหญ่
โอ้ยสบายนะไกด์ชอบทานอยู่แล้วน้ำอัดลม
โอ้โห ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย เราบอกให้เธอเลือกแล้วว่าใครจะอยู่หน้าอยู่หลังเธอเป็นคนเลือกเองนะพระอาคิน
มีอยู่ด้านหลังอ่ะ
เฮ้ยผมก็เปียกนะพี่
อ่ะไก่เองอยู่ข้างหลังเราปิดปิดตารอเถอะ
นี่โห
โอ้ต้องปิดตาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะต้องปิดตาด้วยนะ
ว่ามีอะไรเลย
พอไหมสองขวดพอไหม
พอมั้ง
เนาะมันจะหนักหนู
เอาใครปิดไฟ
อ่า
เอ๊
เริ่มปิดตาเลยค่ะ
อ่ะ ครับ อย่าเพิ่งนะถ้าจะเทกันหนูก็ส่งสัญญาณนะหนูจะเห็นอะไรไหม
เออ
ไม่เห็นแล้วฮะ
ปิดแล้วนะพร้อม
ปิดแล้วนะ
พร้อม
มองไม่เห็นนะ <laughs> คำหัวคำได้เอาเลยนะ
เอาเลย
ให้สัญญาณด้วยให้สัญญาณด้วย
หนึ่งเดี๋ยวดิยังยังเทินหัวทวนหัวกันนะ
เทดีๆนะ
หนึ่ง
อย่าให้เปียกผมนะ
หนึ่ง
สอง สาม
หนึ่งเฮ้ยหกข้างหน้าเลย <laughs> ยังไม่ได้จะเทเลยหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ยโดนหลัง
โดนอะไร
เย็น
พี่ เย็นเข้าไปถึงซอกเลย เอานะพี่โอ๊ค
อ่า
เอาหนึ่ง
อันนี้อันนี้แม่เปิดได้แล้วเนาะ
สอง สาม
ไปไปถึง น้องไก่ลองนะน้องไก่ลองดีๆ
เปิดได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วเราดูใกล้
ได้ ดูดิไก่เหลือเท่าไหร่กินเท่านั้น
กินให้หมดได้พี่
เฮ้ยเหลือแค่นี้เองเหรอ เหลือแค่นี้เองอะ
สองขวดนะ
โอ้โห
เหลืออะไร เฮ้ยกินสักที
เอาเอาเอา ไปขำนะเอา
เอา
เอาเดี๋ยว
เร็วๆ
เดี๋ยวโอ้โหพี่ ดูดิ
พอกินต่อ
เอา
เออเออไม่ไกลไงคนสุดท้ายอ่าค่อยกินไปค่อยกินไปเฮ้ยเฮ้ยพี่เทเลยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวสำลัก
เดี๋ยวสำลักพอ
รอเหรอเดี๋ยวสำลักอ้าว
เดี๋ยวสำลักนะ
อย่าหัวเราะดิอีอ่ะ เออ ค่อยๆแดกเขาหัวอะไรเงี้ย
อยากหัวเราะทำไมอ่ะ
เอาลองเงียบลองเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
มันกลับไม่ได้มันดูหน้าดิ
อ่ะ หนึ่งสอง
พูดพูดเองพูดเองกินเอง หนึ่งสองสาม
หมดยัง
ยังยัง
พอเหอะพอเหอะ
อย่าพูดกันดิ
เร็วเร็ว
เอาแค่หมดเอาแค่หมดไม่ไม่ต้องการให้หมดเลยเอาแค่หมดพอ
โอ้โห
พอกินต่อเลยลูก
โอ้โห
กินมั่งเทมั่งกันอยู่แล้วน่ะ
ดูจะ
พอพอพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหกินยังไงให้หกเลี่ยราดกัน คลิปนี้เป็นไงครับ
ดูหน้า
เลอเปล่าเลอเปล่าเออสิ เออไม่เลอก็ชั่วหน่อย
ค้างละค้างละค้างละ